สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พักไปมื้อหนึ่งนะครับผม ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มากับทีมงานห้าคนครับ เอารถเก๋งมานะครับ บ่ได้มารถพีบี เข้าป่ามโนรมย์ก่อนครับ เขาว่าเห็ดปวกจิกออกครับ ก็เลยแวะมโนรมย์ก่อน แล้วเบิ่งเห็ดปวกจิกมโนรมย์แล้วก็สิออกไปสนามบินแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับผม สิหมานบ่นะครับ สิได้เห็ดอีหยังแน่นะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งในป่าเลยครับ ตอนลงรถอิหยังมาฮอดก็บ่ได้ถ่ายนะครับ เข้ามาก็มาเห็นเห็ดไว้แล้วครับ ดอกหนึ่งครับ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม นี่ครับผมพี่น้อง เห็ดหน่องามครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับ อื้อหือ เกิดอยู่ใต้ โอ้โห เบิ่งขา อันนั้นดอกน้อยๆ เอาไว้ก่อนครับพี่น้อง ผู้ใดมาพ้อก็เอาไปเด้อ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ดอกแรกแหกหมานอีหลี งามๆ ครับผม เบิ่งดอกเห็ดครับ ไปครับ เดี๋ยวหากันต่อนะครับผม เอาหมานแล้วครับ ดอกแรก งามๆ ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ได้เห็นเห็ดดอกแรกแหกหมาน ย่างเป็นโดนครับ บ่เห็นเห็ดเลย นี่นะครับ เห็นเห็ดดอก พอได้ นี่ครับ อีกดอกน้อยๆ สามดอกครับ ตั้งแต่พุ้นละ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกที่สี่ ป่ามันแปนครับ ป่ามโนรมย์ครับ เดี๋ยวจะออกไปสนามบินแล้วครับพี่น้อง ป่านี่ผู้ใดเข้ามาก่อนก็เห็นนะครับ เพราะมันแปนครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวออกป่าไปป่าสนามบินครับ พี่น้อง ย่างข้ามมา ไม่มีปวกจิกครับ พี่น้องกินแนมเห็นบ่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะงัด นี่ครับ พี่น้องสิเห็นบ่ ดอกน้อยๆ หนึ่งครับ มึง โอ้โห น้อยดีครับเบิ่ง กำลังอยู่ในขี้ดินครับ โอ้ ดอกเห็ดดู น้อย แต่เป็นตาผัดแซ่บอยู่ น้อยๆ เลยสิ น้อยคักอีหลีครับพี่น้อง พี่น้อง ดอกเห็ดดู โอ้ น้อยคักน้อยนี่ โอ้ กำลังเป็นตออยู่ขี้ดินพุ้น คือหัวตะปูนี่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ผมก็พยายามแง้มให้มันเห็นอยู่ เบิ่งดู น้อยคักน้อยแน่ ใต้ขี้ดินพุ้น โอ้โห เป็นตออยู่ โอ้ย โอ้ ทั้งหมด นี่ล่ะ น้อยอีหลี น้อยคักน้อยแน่ มันเก็บบ่เห็น เบิดยัง วนเบิ่งครับ มันออกห่างๆ กัน บ่อยู่ใกล้กันปานใด น้อยหลายก็บ่เห็น โอ้ นี่เบิ่งครับพี่น้อง น้อยโพด น้อยอีหลี เบิดยัง เบิดยัง มันก็น่าอุบาทว์ ดอกน้อยคักอีหลีครับพี่น้อง เบิ่ง เจ้าเห็นบ่ หึ นี่ฮอยผมย่างเหยียบมันดู กำลังเห็น มันมาทางหลัง ฮอยเหยียบมุ่นเบิดเลย โอ้ ออกมาทางนี้ติบ่ได้อะ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งฮอยผมเหยียบบ่นะ แนมบ่เห็นมันน่ะ เว้ย จะได้จ้ะวะ เอาขาก่อน โอ้ บ่ได้ดอก ได้อยู่ ฮอยเจ้าของเหยียบ มาหันมาข้างหลังจังเห็นทางเอ้ย เดี๋ยวมันออกมาแล้วเพีย รอกินก่อนแล้วกัน ไปทางพุ้นบ่เห็น ออกมาทางหลัง ก็เหยียบตัว น้อยอีหลี น้อยก็เอา ขามันยาว เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง เบิ่งนี่ <laughs> ดอกน้อยๆ นึง เก็บไป ขามันสวยๆ ขายาวๆ ใช่ล่ะ ดอกนี้บ่เห็นก็เหยียบอีกละ โอ้ย มาทางนี้ติ เขาเอาอยู่ทางนี้ บันไดอะ ฮอยมันออกอยู่ทางพี้ครับพี่น้อง เบิ่งพุ้น ฮอยเขางัดอะ เฮ้ย เราเห็นกระป๋องอะไรอยู่แถว เขาหมายไว้อยู่ มันออกมาทางนี้ติ เฮ้ยล่ะ โอ้ เบิ่งครับ มีแต่ดอกน้อยๆ ครับผม เบิ่ง เบิ่งนี่ กำลังเป็นโตเป็นหนามเลยครับ แต่ว่าขายาวๆ ครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ ว่าสิหมานอีกบ่นะครับ กำลังว่าอยู่ออกไปรถ ย่างมาพ้อเห็ดปวกน้อยพอดีครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ แนมเบิ่งครับ ใช่แล้ว นี่ เห็นบ่ครับนั่น น้อยๆ นึงครับ เบิ่งครับ กำลังขึ้นเนาะ โอ้ น้อยๆ นึงครับ เห็นบ่ครับ กำลังงามครับผม เดี๋ยวจัดการเลยครับ นี่ ดอกน้อยๆ กำลังโผล่จากขี้ดิน ตั้งอยู่นี่ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวจัดการก่อน
เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง เป็นตาสะออนบ่แตกกูอยู่อยู่เนี่ย
อิหยังล่ะ
อุ๊ย จะบ่ได้สับเด้
เออ จับเห็ดกัน
บ่ได้สับเห็ด ครับ สับฮากไม้
นี่ เอาให้ได้นะ เอาให้มันเลิกๆ
โอ้ย ฮากไม้ ฮากไม้ พี่น้อง
<laughs>
พี่น้องเอ้ย แตกกูอยู่อยู่ข้างทาง
เอามันงอไปใส่พุ่น
อุ้ย โทษ โทษ
ได้ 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 มันขุดอีโปมนะครับ ขุดเห็ดปวก
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
นี่ก็อีเจ็บสิปวดแต่เดี๋ยวนี้
ตาสะออนขาเห็ด ว้า ครู
ขาดแล้วติ
ขาเห็ดลงมาเพีย
ฮะ
ขาดแล้ว เอารถเนาะ
เออ เป็นหยัง
มันเลิกแล้วแหละ
มี เขาฝังเสาเข็มไว้พุ้นน่ะ อู้ เบิ่ง เหลือบักใหญ่หนึ่ง อื้อ ป๊าด เหลือแต่บักยาว
เหลือแต่บักยาว
เบิ่ง มี
ขอโทษ
เออ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง
ขาด ฉันว่าอยู่ เออ มันใส่แหม
ขาบักยางไงแหม
โทษ โทษ น่าจะครัวเอง อู้ย เบิ่ง
ยอดเลยครับ
เออ เบิ่งเนี่ย
เบิ่งขาเหลือบักหลายเนาะ
ขาเหลือบักหลายอีห่ามึง ขามันเบี้ยวไปจังซี่ดิ
ของซ้ายติ
บัดนี้ก็เลยเสียบมาจังซี่
นี่ครับผม
ไป ป๊าด
ตัวนี้มันเหลียว
เห็นแต่หนามเนาะ ไฟไหม้ ไฟไหม้
ฉลองไฟไหม้ครับ
ฉลองไฟไหม้ ไปครับ เดี๋ยวไปข้างนอก ออกไปสนามบิน
โอ้ย คุณดูหน่อยจะคุณดู
นี่ครับพี่น้อง นี่มาฮอดป่าสนามบินแล้วครับ ทีมงานก็กำลังย่างเข้าป่ากันครับ พูดครับ นี่ฮอดป่าครับ กำลังพากันมุ่งหน้าย่างเข้าป่ากัน ไปเบิ่งเห็ด ป่าสนามบินแล้วครับ มาหันมาแต่ป่ามโนรมย์ครับผม ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ว่ามาป่านี้เฮาสิหมานบ่นะครับผม ไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ดอกแรกครับ เห็ดดอกแรกป่าสนามบิน โอ้ คันมาป่านี่เบิ่งดอกเห็ดครับ เทิงมึง เทิงหนอน เทิงบักหอย เทิงอันกิ้งกือ เออ กืออยู่ข้างในเห็ดครับ ไปครับ ดอกแรกครับ ป่าสนามบินครับ มันหมานครับผม เดี๋ยวเอากิ้งกือออกก่อน นี่ครับพี่น้อง ดอกที่สองครับ ของป่านี่ เห็ดปวกตาบดอกแรกครับ ขุด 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 โอ้ มดเจาะ เอาเสียมขุด เอามีดขุดเนี่ย เห็ดบ่ทันโผล่บ่ โอ้ หลายดอก มันทันขาดอยู่ โอ้ย ตรงนี้ครับ ขาด ครับ ไปต่อ ครับพี่น้อง ตะไคร้ขาวครับ ดอกหนึ่ง บานครับ มีดอกเดียว นี่ครับ สวยๆ ครับดอกนี้ หนอนเจาะเลยครับ ครับ ครับพี่น้อง พ้อเห็ดปวก ขุดก่อน บังบ่เนาะ ปวกอยู่นี่ว่าขายาวนะ เป็นไง ขุดก่อน ขุดลึกๆ คุณละครับพี่น้อง ขาดแล้ววันนี้ ดูเลยครับ มันยาวไปเลย คุณครับ เห็นไหมพี่น้อง ขาเห็ด โอ้ย กำลังขึ้นมาครับ ต้องเอาเสียมครับ ถึงจะได้ดี มีดขุดบ่ค่อยดีปานใด นี่ครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง หัวหลุดครับ มึง หัวหลุดไปเลย มันแตกขึ้นมาเลยดูนี่ เดี๋ยวขุดขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ขออนุญาตขุดแป๊บนึงครับ ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
นี่ครับพี่น้อง ขุดขึ้นมาแล้ว
ไปแล้วเธอ
ลืมถ่ายเบิ่งตัวละ นี่ ขุดแล้ว เบิ่งครับพี่น้อง ฮอยเขาขุดเห็ดปวกฟาน โอ้ มาสายแล้วครับ เบิ่ง เดี๋ยวหาเบิ่งขี้เถ้าเขาครับพี่น้อง ไม่เห็นขี้เถ้าดอกหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดดอกหนึ่ง ตึงโพน อืด นี่ครับ ไข่ขาว นู่นอีกดอกหนึ่ง นั่น
ชอบก็เห็นเลย เจ้าเมนู เห็ดตะไคร้เกิดที่น้ำไอ้ตอมั่ง
นี่ครับ ไข่ขาว ดอกหนึ่ง ไปครับ หวังว่าดึกๆ สิพ้อเห็ดปวกอยู่รอรถครับพี่น้อง บานเทอเลยคือเขาว่าอีดีเลย เบิ่ง เอ้ย เนี่ย คือมีดอกเดียว มันจะไปทางเขารถติ ป่าเห็ดตะไคร้ขาว ไคร้เหลืองตัวนี้ เกือบแล้ว เกือบไปทางเขาแล้ว พี่น้อง เป็นไง โอ้ย ฮ่า เมื่อยแล้ว ไปครับ เดี๋ยวออกหารอรถพุ่นละ นี่ครับเนาะ นี่ปวกตาบดอกนี่ เท่าแล้ววะนี่ เดี๋ยวได้ปะ อุ้ย ขาเรียบร้อยแล้วครับ โรย หนอนเจาะขาขาด เอาบ่ได้ ได้แค่นี้นะ หนอนเจาะขาครับ เบิ่งฮอยแมงเจาะ ไปครับ เดี๋ยวเนาะ เห็ดบานครับ โอ้ แข็งดีอยู่ ลุกขึ้นมา ครับผม ไข่บาน ไป ครับ ปวกตาบครับพี่น้อง ขาก็ผุอีกแล้ว แมงเต็มเลย ไปทางเขาเลย โอ้ย มันก็บ่ได้ดอก เบิ่งครับ เอาไว้เฮ็ดเชื้อครับพี่น้อง โรยเลย ดอกนี้ก็สิคือกันนะนี่ ใช่ละ ดอกนี้ก็จะเอาเฮ็ดเชื้อกันครับ เดี๋ยวเอาใส่ถุง ไปเฮ็ดเชื้ออยู่บ้าน แม่นครับพี่น้อง มึงเห็ดปวก ดอกนี้หัวคือสิหลุดวะ เบิ่งเด้อ โอ้ เฮ็ดบาปกันเนาะ เนาะ แมงเจาะขาขาดเบิด เบิ่งขาสิยาวปานใดเด้อครับ เดี๋ยวผมจะเอาเสียมขุด เดี๋ยวให้พี่น้องเอาเสียมมาให้ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ เดี๋ยวรอเสียมแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะขุดอันนี้รอ เบิ่งครับพี่น้อง ขุดขึ้นมาแล้วครับ ขาอ้วน ดอกกำลังขึ้นแตกใหม่ๆ จังได๋หนอนเจาะเน่าแล้ว โอ้ เอาครับ ไปเอาไปเบิ่ง มันจะเป็นจั่งใด คือสิได้เอาไปเฮ็ดเชื้อละ หนอนเจาะหลายโพด ไปครับ ใส่กระต่ายก่อน นี่พี่น้อง เห็ดตะไคร้เหลือง ตะไคร้เขียว นี่ดอกนึงครับ ไปครับ เดี๋ยวจะพาหาออกไปรถแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ตี 3 กว่าครับ เราจะกลับบ้าน ก็จะฮอดครับ ตี 4 นี่ครับพี่น้อง กำลังย่างออกไปรถครับ ไม่เห็นเห็ดตะไคร้บาน ไข่ขาวครับนี่ นี่ดอกนึงครับ บานสองดอก เห็ดขาว เอาถ่ายทำเนาะ ไปครับ
อันนี้ของบักทรายคือ
ครับพี่น้อง นี่ก็ออกมาจากป่าแล้วครับ ทีมงาน
อันนี้ของเจ้าสิ
หาคนครับกับผม ก็ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดครับ โอ้ เห็ดไหม
นี่ตะไคร้หมู่เดียว 10 กว่าเกือบ
หยิบตัวนั้นนางแบบโชว์ดู
นี่ไหมครับ เห็ดตะไคร้ขาว
ขึ้นมาดีตะไคร้
เบิ่งขาเห็ดอันนี้ครับ
อีเกดอยู่อีก
สับจับจับสับนิ้วตีนกันซะละ คือบ่
คือหยัง
<laughs> มือขาเห็ดครับพี่น้อง
มันโจง มันเทียน
ขาเห็ดปวก อุ้ย
แต่กะขาเห็ด เอาอยู่ แต่กะมัน
กะมันอยู่ครับ
ตัวไหนเป็นของใครเนาะบัดนี้ งง
ของคุณโดน
ตะไคร้ ครับ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้าน เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งสิอยู่เช้านะครับ มื้อนี้เฮ็ดงานอยู่
ได้เห็ดปวกตากมาดอก
อื่นน่าจะมาเที่ยงครับผม
แล้วก็ได้เห็ดตะไคร้หมู่เดียวเกือบ 10 ดอก
เก็บของกลับบ้านครับ มื้ออื่นคือสิมาหลายอยู่ครับผม มื้อนี้ก็คนเงียบครับ เห็ดมันชะงัก เห็ดบ่ค่อยออก แต่ก็พอได้อยู่ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ช่องดลภูดลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ